Flowers bloom สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล ขอซับหน้านิดนึงคือหน้าแบบทางหูรูไม่ไหวแล้ว ไลฟ์ไปนะ ฮัลโหล ไง เรามา recap สักนิดไหม Hi Princess <laughs> เรามา recap กันสักนิดสักหน่อย นี่แกสวยมากอุ้ยขอบคุณค่ะ คือปกติจะไม่ค่อยทำผมแบบรวบผมขึ้น แต่ก็คือวันนี้ก็คือทำชุบ วันนี้สวยมากคุณนาจริงเหรอคุณนา <laughs> คือปกติจะไม่ค่อยรวบผมขึ้น แต่ก็วันนี้แบบ ด้วยความที่ชุดมันเป็นเปิดไหล่อ่ะ มันก็เลยแบบ อยากแบบโชว์คออะไรอย่างเงี้ยนิดนึง今天你很帅很帅ถูกปะใช่ปะ ประทับใจยูนิตเธอนะเว้ยขอบคุณค่ะ ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้คือเจ็บหัวมาก ตอนนี้คือเจ็บหัวมาก เพราะว่า คือมันมัดผมตั้งแต่เช้าอะ มันไม่เช้าหรอกก็ตั้งแต่เช้าอะทุกคน แล้วมันเจ็บ แต่ก็คือมาไลฟ์ก่อน ติดต่อทางได้ยังน่าจะยังนะทุกคน ไม่รู้อะ พี่เป็นคุณหนูจากวังจุฑาเทพปะคะ อ้าวแน่นอนค่ะ <laughs> อยากฟังชีสอีกรอบไหมทุกคน จะลองให้ฟัง เพราะว่าเสียงยังตื่นอยู่ เสียงยังอยู่ อุ้ยทำไมคนดูไลฟ์เยอะจัง Oh my god มา มีใครอยากฟังไหม คืนนี้คือถอดขนตาแล้ว เพราะไม่ไหวแล้ว ขนตาทิ่มตา คุณเก่งมาก โอ้โห ทุกคนจะบอกว่าเมื่อคืนอะ เมื่อคืนหนูนอนไม่หลับ จะบอกว่าเมื่อคืนอะหลับไปแล้วรอบนึง คือหลังไลฟ์อะ แล้วก็หลับไปประมาณแป๊บหนึ่งใช่ไหมทุกคน เสร็จแล้วก็ตื่นมาทุก คือหนูต้องเปิดเสียง เพราะว่าเปิดเสียงในการปลุกใช่ป่ะทุกคน เปิดเสียงโทรศัพท์ เสร็จแล้วแบบมันก็มีข้อความเด้งมา คือตื่นทุกที่ ทุกข้อความที่เด้งอะทุกคน แล้วคือตื่นมาประมาณ6รอบอะทุกคน แล้วแบบตีสามอะ ตีสามผมยังนอนไม่หลับอะคุณนะ หน่อยอะ อยากฟังไหน เรามา ร้อง เออสรุปนอนเวลาเดิม นี่หลายคนแล้วใช่เพราะรีบกลับบ้านมาแล้วก็รีบมา
เธอหันมานี่หน่อยดิ
จะมาไลฟ์เพราะว่าแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปนอนละ
หนึ่ง สอง สามชีส
ภาพที่ดูคุ้นตาเมื่อเธอเดินเข้ามา เติมเติมเรื่องราวมากมาย แววตาที่ดูเฉยชาอยากเปลี่ยนมันให้ดูสดใส และทุกวินาที นับจากนี้ของเรา จะทำให้มีความหมายใบหน้าเปื้อนยิ้มของเธอ อยากจดจำให้นานกว่าใคร ไม่แน่ใจว่าเมื่อไรที่เธอกลายเป็นคนที่ฉันแคร์ เราหมด พอรู้ตัวก็ได้แน่ใจ ว่าฉันอยากดูแล You 'cause you are so beautiful, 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 makes my heart flowers bloom และมากขึ้นทุกๆวันก็เพียงเธอเท่านั้น และฉันคนนี้ เติมเต็มกันและกัน And I'll be yours and you'll be mine. คืนนั้นที่ดูดาว เธอจำได้หรือเปล่า ถึงเรื่องที่เราคุยกัน ที่เธอรู้สึกหลงทางและเหนื่อยล้าและก็เศร้าใจ ไม่แน่ใจว่าเมื่อไรที่เธอกลายเป็นคนที่ฉันแคร์ พอรู้ตัวก็ได้แน่ใจ ว่าฉันอยากดูแล You 'cause you are so beautiful, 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 makes my heart flowers bloom และมากขึ้นทุกๆวันก็เพียงเธอเท่านั้น และฉันคน นี้ เติมเต็มกันและกัน And I'll be yours and you'll be mine. เธอ เราไปถ่ายรูปรอบๆกันไหม And you'll be mine. And I'll be yours and you'll be mine.
เอ้ย จะบอกว่าทุกคนตอนท่อนท้ายหนูประสานด้วย แต่คือรู้สึกว่าตอนจริงๆอ่ะประสานผิดจริงๆมันต้องเป็น
And you'll be mine.
มันต้องอันนี้ แต่คือหนูน่าจะประสานผิดสักอย่างนั่นแหละ <gasps> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ คือมันมีคลิปซ้อมอยู่ อันนี้น่าจะประสานถูก เดี๋ยวให้ดูตอนคลิป
And you'll be mine. And I'll be yours and you'll be mine.
อันนี้ประสานถูก แต่เร็วไปนิดนึง แต่นั่นแหละทุกคน
โบกมือ bye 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 ส่งให้เธอนั้นไปทางที่ ในหัวใจและความทรงจำ
ทุกคนคือหนูเจ็บหัวมาก จะบอกว่า นั่นแหละทุกคน เหนื่อยอะ วันนี้เป็นวันที่แบบใช้ชีวิตยาวนานมาก ทุกคนจะบอกว่าช่วงนี้แบบเป็นช่วงที่แบบยุ่งมากๆนั่นแหละ ทุกคนรู้ไหมรูปที่หนูถ่ายคือเล็บมาจากวอนยอง ก็น่าจะดูออกแหละ <laughs> คือเล็บมาจากวอนยอง คือแบบรู้สึกว่าตัวเองเป็นวอนยองก็เลยแบบ แต่คือเอาจริงอยากลบหน้าแล้ว เพราะว่าแต่งหน้ามาตั้งแต่แบบ ทุกคนคือหนูตื่นเช้ามาแต่งหน้าตั้งแต่ 6:30 มั้ง ก็คือตอนนี้ 3 ทุ่มแล้ว 4 ทุ่มแล้วด้วย อยู่มาสักแป๊บนึงแล้วก็ให้ครบ 15 นาทีเดี๋ยวจะไปแล้ว เพราะว่า ไม่ไหวแล้วอยากลบหน้ามากแบบอยากอาบน้ำเจ็บหัว เจ็บทุกอย่าง เจ็บหัว คือมันถอดไม่ได้เพราะว่าจริงๆอันนี้มันคือผมจริงแหละทุกคนแต่แค่แบบ มันถอดไม่ได้เพราะมันถูกมัดตึงหมดแล้วเดี๋ยวค่อยตอนสระผมเลยก็ได้ทุกคน เรากินของกินตอนนี้เราจะผิดไหมเราไม่ผิดหรอกเพราะเรายังไม่ได้กินข้าว ฮ่าฮ่าฮ่า ก็เป็นพรอย่างไรโอ้ย เคเลย แกะออกเลยไม่ได้ ไม่ผิดไม่ผิดฮะ หรอ ตัดหัวเลยเอาเลยเหรอ ไหนมีใครไปดูสเต็ป B3 ไหมจ๊ะ มันอีก2 อาทิตย์แล้วนี่ อาทิตย์หน้าแล้วนี่ ใช่ไหม ใช่อาทิตย์หน้าน่ะ ไปดูกับแฟนอ๋อจ้า อ๋อจ้า ขอบคุณงับขอบคุณงับเจง ขอบคุณด้วยจ้าจ้านะจ๊ะ เจงสถานีต่อไป B3 นะคะ ว่าจะไป ห้ามว่าจะไปสิต้องไป ลูน่าโชว์ออนนี้ไม่ไหว ก็เดี๋ยวนี้ก็จองตั๋วไปเชียงใหม่แล้วก็ไม่อยู่กรุงเทพหรอก อุ้ยน่าแย่มากเลย ไม่ได้หิวนมค่ะหิวข้าว ตอนนี้คือหิวข้าว หิวข้าวมาก อะไรไปแล้วไปได้เลย กดดันอยู่แล้ว ได้มาวันเดียวก็ได้ ขอให้มา คือหิวข้าวอะทุกคน คือมันหิวข้าว พอเลิกกินขนม ไม่มีคำว่าแบ่งค่ะ รุ่นนี้ไม่มีคำว่าแบ่ง รู้ยัง ทุกคนไปกดไลค์ TikTok กันยังอะ ไปกดไลค์ TikTok กันยัง อย่าลืมไปกดไลค์ TikTok นะจ๊ะ อย่าลืมไปกดไลค์คลิป TikTok แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ อุ้ยทำไมปากม่วงเห็น อย่าลืมไปกดไลค์คลิป TikTok แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์รูปใน IG นะจ๊ะทุกคน ไป repost <laughs> ไป repost คลิป TikTok เปิดเมนกี่โมงเต็งไม่รู้อะ ทุกคนไปทำ TikTok เปิดเมนได้ยังใช่ไหม ทำไมเจ็บตา คือแบบ ขนตาปลอมมันแทงตา ตั้งนาน เจ็บตาเลยน้อยอะ อ๋อ โหตาแดงเลยอะ เการอบเดียวจบ
And I'll be yours and you'll be mine.
ทุกคน โอ้โหหน้าอ้วนมากคุณน้า คุณน้าเอาปอยกลับมา อุ้ยอีก20 วิเท่านั้นเราจะกำลังจะไปแล้วทุกคน เพราะว่านั่นแหละ ทุกคนนั่นแหละ อีก20 วิเดี๋ยวเราจะไปแล้ว เพราะว่า จะไปล้างหน้าไม่ไหวแล้ว คืออยากแบบอันนี้มากอะ Can you sleep without switch on air? Huh? No, I cannot. I can't. วันนี้เธอเก่งมากขอบคุณค่ะ แกชอบอะไรเอาเลยเป็นสัญลักษณ์ ชอบแซลมอน ถังหูลู่ อะไรอะ สัญลักษณ์เหรอ ถังหูลู่ แซลมอน มมปก อะไรอีกอะ ไม่รู้อะ อ๋อ แล้วก็ทุกคนขอบคุณสำหรับ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ นะคะ ว้ายแม่ล่วง ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะทุกคน ทุกคนเชื่อป่ะหนูยังเก็บดอกไม้อันนี้ไว้อยู่เลยนะ แป๊บนึง โอเคบนเตียงมันไม่มีอะไร แป๊บนะ นี่ยังเก็บดอกไม้นี้ไว้อยู่เลย เพราะอันนั้นมันคือดอกไม้ปลอม <laughs> ก็เลยเก็บได้ โอเคทุกคนจะไปแล้ว จะบอกว่านั่นแหละทุกคนขอบคุณที่มาดูวันนี้นะคะ แล้วก็ เรายังมี Stage B3 ที่จะต้องไปอีกก็ next station stage B3 นะจ๊ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมไป อะไรอะ อ๋อแจ๊บ แจ๊บ นั่นแหละทุกคนก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็รอติดตามนะคะว่า โชว์ในคอนเสิร์ตวันนี้มันจะไปลงในไหนก็ รอดูนะจ๊ะทุกคน ไว้เจอกัน theater นะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ